สวัสดีครับเพื่อนๆฮะขณะนี้อยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับมุ่งหน้าจาก อำเภอปัวครับจะเข้าสู่ตัวเมืองน่านนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกากับอีกสี่สิบนาทีนะครับเกือบห้าโมงเย็นแล้วนะครับ แถวนี้มีปลูกสตรอเบอรี่ด้วยนะครับเห็นมีขายสตรอเบอรี่อยู่ข้างทางนะครับ
ใช่ครับแล้วก็พืชอีกอีกอย่างหนึ่งที่นี่ไงผลไม้ส้มสีทองเมืองน่านครับ
ส้มสีทองเมืองน่านนะครับ
พืชเศรษฐกิจ
เขาออกเป็นช่วงไหนพี่หรือว่าออกทั้งปี
ฤดูหนาวนี่แหละครับฤดูธันธันวาเนี่ยครับ
ฤดูหนาว ธันวา
ปลายปีใช่ครับจะมีส้มสีทองครับ
ส้มสีทอง อะโวคาโด
อะโวคาโดใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออะไรครับ
อีกอย่างหนึ่ง
ข้าวข้าว
<laughs> ข้าวไม่ไม่เสร็จไปแล้วนะข้าว
เสร็จไปแล้วนะครับแต่ว่าก็เป็น
ใช่
พืชเศรษฐกิจของคนทางนี้นะครับ
ครับการเกษตรครับ
การเกษตรเสร็จหน้านาก็ปลูกส้มปลูก มีส้มให้เก็บเกี่ยวมีสตรอเบอรี่อีกต่างหากนะครับ
ใช่ครับ
อากาศที่เมืองน่านก็หนาวแล้วนะครับเช้าๆนี่ หมอกเต็มเลยนะครับ โอ้มีรถแซงมาระวังนะฮะออกซ้ายหน่อย
ชน ชนมาเลยเนี่ย
ครับผม
เห็นว่าถนนกว้างก็เลยเบี่ยงมาเลย
เบียดมาครับ
ไม่ให้เขา
ไปทางกว้างครับ ไม่เป็นไรครับเราเอาภัยกันได้นะฮะ
เส้นนี้ ก็เป็นเส้นหลักครับรถจะเยอะหน่อย
เส้นหลัก
เพราะว่า คนก็จะใช้สัญจรเส้นทางนี้เป็นเป็นหลัก
ครับผม อีกเส้นหนึ่งที่จะไปปัวได้ก็โอ้โหทรหดนะครับเส้น สันติสุข
ใช่ครับสายสุด
เข้าอำเภอสันติสุขแล้วก็มาที่เส้นหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ เส้นนั้นก็สวยงามแต่ก็โหดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามีอัปเดตคลิปให้ชมด้วยนะครับในคลิปเราจะลงด้วยทั้งเส้นหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเส้นหนึ่งสองห้าหก แล้วก็เส้นนี้ครับเส้นหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบการเดินทาง ขับรถเล่น ดูถนนไปเรื่อยก็แนะนำนะครับคลิปนี้ แต่เพื่อนๆที่บอกว่ามีเห็นมีอะไรเลยมีแต่ถนนก็กดข้ามนะฮะเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงนะครับ <laughs> มีแต่ถนนจริงๆนะครับ เมื่อกี้ขวามือมีที่ขายของป่าในถนนเอ่อมีสนามฟุตบอลนะครับเด็กๆเล่นกันอยู่นะครับ
โอ้ยสวยเลย
ตรงนี้ก็จะทางโค้งนะครับ
โค้งบ้านหาดป่าแห้ง
หาดปลาแห้ง
ครับ
แสดงว่าหมู่บ้านนี้มีลำคลองผ่าน หาปลาแล้วก็หาปลาได้เยอะกินไม่ทันก็เลยต้องมาตากแห้งไว้
เป็นเป็นชื่อหมู่บ้านเฉยๆครับ
อ๋อเหรอไม่ใช่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
<laughs> โอ้รถนะครับ
หาดป่าแห้ง
อาจจะไปเที่ยวกันบ้างนี่
ใช่แล้วก็ไปเที่ยวใช่ใช่
ขึ้นไปนอนบนดอย ดอยภูคานะครับ แต่ขึ้นไปตอนนี้ก็ก็ ก็เกือบมืดแล้วนะไปถึงก็มืด
ใช่ครับ
เหมือนเราเมื่อวานอะไปถึงก็เกือบมืดแล้ว
เกือบมืดแล้วครับ
เราไปถึงที่สปัน
สปัน
ก็ ประมาณสัก สี่โมงนะครับเมื่อวานเนี้ย สี่โมงครึ่ง ก็เพลียเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ สำหรับการนั่งรถโค้งไปโค้งมา เรียกว่าโค้งปิ้งงูนะครับ
ลุ้น <laughs> ลุ้นอยู่ตลอดเวลานะ
ลุ้นตลอดเวลาแล้วก็ ระหว่างทางก็จะมีจุดให้ชมวิวนะครับอยู่เรื่อยๆ ถ้ามีไหลทางก็จะจอดชมวิวนะครับ แน่นอนครับคลิปนั้นจะลงหลังคลิปนี้คลิปนี้จะลงเลยนะคืนนี้
โอ้โห
<laughs> คือคลิปจะไม่ประติดประต่อนะให้ท่านมิตรรักแฟนชมไปประติดประต่อเองนะครับ <laughs> ให้เพื่อนๆไปประติดประต่อเองนะครับ อันนี้ผมลงมาจากสปันนะครับ เดินทางมาจากสปันผ่าน อำเภอปัวนะครับ
ท่าวังผา
ท่าวังผา
แล้วก็จะเข้าตัวเมืองน่าน
เข้าตัวเมืองน่านครับ เมื่อกี้ก็ไปแวะดื่มกาแฟที่บ้านไทยลื้อมานะครับ แต่ว่าไปดื่มกาแฟก็ไม่ใช่แวะไปนอนมากกว่าครับเขาจะมีกระท่อม ก็ไปนอนหลับนะครับ ตอนแรกนึกขำแก๊งบิ๊กไบค์ว่าเอ้ยมานอนกันอย่างนี้เหรอพักหนึ่งเรานอนเอง ก็จะเป็นจุดพักนะครับของคนเดินทางนะครับบ้านไทยลื้อ มีกระท่อมบรรยากาศดีครับก็เลยนอนหลับซะเลย
มีกลได้ไหมเมื่อกี้
มีนิดหนึ่งเบาๆเบาๆไม่น่าเกลียดครับ
นึกว่าแบบ hard rock ไปเลย
ออกมาเที่ยวน่านนะครับจะมีคลิปเที่ยววัดเขาน้อยวัดภูมินทร์ พิพิธภัณฑ์เมืองน่านนะครับไปดู เขา งางาช้างดำนะครับ แล้วก็ไปที่สปันนะครับแล้วก็ถนนหมายเลขหนึ่ง สองห้าหกกับถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนะครับ คลิปก็จะประมาณนี้นะครับ ร้านกาแฟไทยลื้ออีกนิดหน่อยนะครับ
ก็มีจุดชมวิวต่างๆนะที่ได้แวะเก็บภาพ
ใช่ครับจุดชมวิวต่างๆตามริมทาง
ครับ
ก็เป็นการเก็บรายละเอียดการเดินทางนะครับไม่ได้จดลงไดอารี่แต่ว่ามาบันทึกไว้ใน YouTube แทนนะครับ ก็เปิดเป็นสาธารณะเผื่อท่านใดสนใจอยากมาน่านก็เปิดดูเป็นไกด์คร่าวๆได้นะครับ ว่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราจะได้รู้จุดว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ ตรงนี้บ้านพนาสวรรค์อำเภอเมืองแล้วนะครับตำบลบ่อ นะครับช่วงนี้ คลิปนี้จะใช้ความยาวประมาณแปดนาทีนะครับ ตรงนี้ก็หกนาทีแล้ว นะครับ ให้ดูเส้นทางหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นทางโค้งประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับความยาวของทางโค้ง ถ้าช่วงที่สวยที่สุดของจังหวัดน่านนะครับ ก็คือช่วงปลายฝนต้นหนาวช่วงฤดูก่อนเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงข้าวตั้งท้องเขียวๆ ไปจนถึงข้าวสีทองนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วิวของทุ่งนาก็จะตัดกับวิวของภูเขานะครับ เบื้องล่างเป็นทุ่งนา เบื้องบนก็เป็นภูเขาสวยงามนะครับ เหมือนเพลงที่ว่าไว้นะครับ เบื้องบน
หอศิลป์ริมน่าน
คือแผ่นโอฮาสหอศิลป์ริมน่าน
ใช่ครับตอนแรกแต่ว่าตอนนี้น่าจะปิดละใกล้ปิดละ
มีรถอยู่นิดหน่อย
มีการแสดงศิลปะ
ของ
เอ่อก็หลายๆหลายๆรูปแบบครับ
หลายรูปแบบนะครับ
เป็นรูปวาดเป็นประติมากรรมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เก็บไว้ให้ชมในหอศิลป์เมืองน่านนะครับ
ครับผม ใครที่ชอบงานศิลปะก็
ใช่ก็อยู่บนถนนอยู่ระหว่างถนนนี่แหละครับหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหม
แวะมาชมได้นะครับ อยู่ อยู่ริมถนนหนึ่งศูนย์หนึ่งครับเส้นนี้
ใช่ใช่ออกจากตัวเมืองมาประมาณยี่สิบกิโลเมตร
ยี่สิบ กิโลเมตร
ใช่
ส่วนแต่ว่าในเมืองน่านนะที่เที่ยวก็เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดภูมินทร์นะครับ วัดเอ่อช้าง
ครับ
อะไรนะ ช้างคำ
วรวิหาร
ช้างคำเจดีย์
วัดช้างคำครับ
ช้างคำเฉยๆนะ
ใช่ครับช้างคำวัดเยอะครับในจังหวัดในเมืองเดินชมได้ถ้าจะไปเสาหลักเมืองก็เป็นวัดมิ่งเมืองนี่เป็นจิบกาแฟแช่ขา
ระวังรถสวน <laughs> จิบกาแฟแช่ขา น่าจะมีแม่น้ำลำธารไหลผ่าน
ใช่ใช่มีลำธารเหมือนคล้ายๆสปัดนะครับ
เคยมาไหม
เคยเคยมา
เคยมานะไม่ไกลมากนะ
<laughs>
ก็โอเคครับเพื่อนๆฮะ ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราจะสิ้นสุดที่บ้านห้วยยื่นนะครับ ตำบลบ่อ ยังไม่เข้าเมืองนะครับ อีก ยี่สิบ กิโลเมตรจะถึงตัวเมืองนะครับ จุดนี้มีการก่อสร้างถนนขยายช่องจราจรเป็นสี่ช่องไปดูสักหน่อยก่อนปิดคลิปนะครับ จุดเริ่มต้นโครงการก่อสร้างรถความเร็วนะครับ ใช้ความเร็วที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตามป้ายแนะนำ
ถนนก็มีความปลอดภัยมากขึ้นดีกว่าหลายๆปีที่ผ่านมา
เหรอฮะ
เพราะว่าเขาขยายทาง
ครับ
เพราะว่าผู้คนก็มาเที่ยวน่านมากขึ้นอยากให้ทุกคนปลอดภัยจากอุบัติเหตุบนท้องถนนครับมีการขยายถนนแล้วก็ทำถนนให้ดีขึ้น
เออ อยากให้พี่อู้คำเมืองชวนเขามาเที่ยวน่านนะฮะ มีอะไรบ้าง
<laughs> ก็เรียนเชิญครับอ่ามาแอ่วจังหวัดน่านกันนะครับก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีธรรมชาติที่งดงามนะครับเนาะเรียนเชิญครับ
โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมคลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับ ช่วงนี้ มีการ จะขยายถนนเป็นสี่ช่องจราจรนะครับ ก็เพิ่งเกตดินออกนะครับ ยังไม่ ยังไม่คืบหน้าไปถึงไหนนะครับ เพิ่งเริ่มต้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ